นี้นะคะรู้สึกขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีใจที่ ได้มีโอกาสนะคะที่ได้เห็นตัวแทนเยาวชนนะคะ ทั้งไทยและหญิงนะคะ เข้าร่วมโครงการ กรุงไทยแอคซ่า Know You Can Football Youth ยู สิบห้า Academy ในวันนี้นะคะ วันนี้ก็เป็นการปิดสนามของภาคกลาง ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายนะคะ สนามที่ สี่ ซึ่งเรากิจเราจัดกิจกรรมนี้ค่ะมา สี่ ครั้งนะคะ ใน สี่ ภาคนะคะ แล้วก็มีตัวแทนเยาวชนทั้งประเทศเลยค่ะมาคัดตัวแล้วก็เข้าร่วมโครงการในมากกว่า สองพัน คนนะคะ จริงๆแล้วเราหวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า วันนี้เนี่ยน้องๆทุกคนที่ได้รับการคัดเลือกเนี่ยก็จะได้เข้าไปฝึกพัฒนานะคะให้เขาได้แข็งแกร่งแข็งแกร่งขึ้น แล้วก็ได้ไปร่วมฝึกกับเข้าแคมป์นะคะกับโค้ชนะคะซึ่งเป็น เอ เอฟ ซี A License License นะคะที่สนาม True Arena ที่อำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์นะคะแล้วก็เรายังมีโอกาสอย่างยิ่งที่ได้มอบทุนการศึกษานะคะอีกคนละ ห้าพัน บาท เพราะฉะนั้นเรารู้สึกดีใจมากๆที่เราได้เข้าสนับสนุนโครงการนะคะแล้วก็ให้ตัวแทนทุกคนเนี่ยได้มีมีโอกาสในการยกระดับ พัฒนานะคะ skill หรือว่าทักษะในการ เล่นฟุตบอลนะคะให้เป็นสู่ระดับมาตรฐานสากลนะคะเดนก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโครงการของกรุงไทยแอคซ่าในวันนี้นะคะจะช่วย ส่งเสริมพลังนะคะแล้วก็พูดตรงๆเลยค่ะทำให้ทุกคนได้ตระหนักถึงความสำคัญของการมีสุขภาพที่ดีค่ะแล้วก็โครงการของเรานะคะเรามีความเชื่อมั่นว่าทุกคนเนี่ยค่ะทำได้นะคะทุกคนต้องข้ามศักยภาพขีดความสามารถของตัวเองนะคะแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่เราได้มีโอกาสทำให้ทุกคนเยาวชนไทยนะคะได้สานฝันตามที่เขาต้องการค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ